สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มกับผมจะมานำเสนอเนื้อหาในบทที่ 6 นะครับ เรื่องเส้นทางเดินของรากนะครับ เส้นทางเดินของรากเป็น วิธีที่รากของสมการลักษณะเฉพาะจะถูกวาดทางเดินนะครับ เมื่อพารามิเตอร์ของระบบ เปลี่ยนไป ซึ่ง โดยทั่วไปแล้วพารามิเตอร์จะเป็นอัตราขยายนะครับ แต่ตัวแปรอื่นๆของฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิดนะครับ ก็จะถูกใช้เป็นพารามิเตอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหากไม่ได้กำหนดเป็น อื่น เราจะใช้อัตราขยายของฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิดเป็นพารามิเตอร์ที่เปลี่ยนแปลงค่าจาก0จนถึง infinity นะครับ การใช้เส้นทางเดินของราก วิธีนี้นะครับจะสามารถทำนายผลการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของ pole วงเปิดนะครับวงขออภัยครับ จะสามารถทำนายผลการเปลี่ยนตำแหน่งของ pole วงปิดนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงค่าอัตราขยายหรือเพิ่ม pole วงเปิดและ zero ครับ การเปลี่ยนแปลง pole และ zero วงเปิดลักษณะนี้จะทำให้เราได้ผลตอบสนองของระบบตามข้อกำหนดที่ต้องการ และเป็นวิธีที่ทำให้ได้ผลลัพธ์ หรือว่าได้ค่าประมาณของผลลัพธ์ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ก็มาดูเส้นทางเดินของรากนะครับ จากรูปนะครับจะได้เป็นฟังก์ชันถ่ายโอนนะครับ แบบปิดนะครับ สมการ C เท่ากับ CS ส่วนด้วย RS นะครับ ก็จะแปลงเป็นได้ จากกฎข้อที่ 13 นะครับ ก็จะเป็น GS ส่วนด้วย 1 บวก GS คูณกับ SS นะครับแล้วก็ฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิดนะครับ ก็จะเท่ากับ GS คูณกับ SS นะครับ สมการคุณลักษณะก็จะได้เป็น 1 บวก GS คูณกับ SS เท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็เพิ่มค่า k เข้าไปคือค่า factor นะครับ ก็จะได้เป็น 1 บวก kgs คูณกับ SS เท่ากับ 0 ครับ ครับ เรามาดูต่อนะครับ k นะครับเท่ากับ factor อัตราการขยายนะครับ จากสมการที่แล้วนะครับ k ก็จะเท่ากับ k คูณกับ GS คูณกับ HS นะครับ เท่ากับลบ1นะครับ ตอนแรก 1 อยู่ทางนี้แล้วก็ย้ายมาก็เลยเป็นติดลบนะครับ แล้วก็จากสมการขนาดของ k คูณกับ GS คูณกับ HS เท่ากับลบ1นะครับ ก็คือการให้ absolute เข้าไปนะครับ ก็จะขนาดก็จะได้เป็นขนาดของ k คูณกับขนาดของ GS คูณกับ HS นะครับ เท่ากับ1นะครับ ย้ายขนาด k มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น GS คูณกับ HS เท่ากับ 1 ส่วนขนาด absolute k นะครับ เมื่อพิจารณาเฉพาะมุมนะครับ จากมุมของ k คูณกับ GS คูณกับ HS นะครับ ก็จะเท่ากับ 180 บวก k 3 k คูณ 360 นะครับ ดึง 180 ออกนะครับ ก็จะได้เป็นสมการนี้นะครับ ต่อมาครับ เมื่อเราให้ k มากกว่า 0 น้อยกว่า infinity นะครับ มุมของ k gs คูณกับ hs นะครับ ก็จะเท่ากับ 0 บวกด้วย k คูณ 360 นะครับ ก็จะเท่ากับ k คูณ 360 ครับ ต่อมาครับเมื่อเราให้ k มากกว่าลบ infinity แต่น้อยกว่า 0 นะครับ ฟังก์ชันการถ่ายโอนของ gs และ hs นะครับ มีค่าดังนี้ครับ gs นะครับจะเท่ากับ k คูณกับ s บวก 0 1 นะครับ ส่วนด้วย s บวก pole 1คูณกับ s บวก pole 2นะครับ ส่วน hs นะครับจะเท่ากับ 1 ส่วนด้วย s บวก pole 3ครับ
ครับฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิดเท่ากับ GS คูณด้วย HS นะครับ จะได้ K คูณ S บวก 0 1 ส่วนด้วย S บวก pole 1คูณด้วย S บวก pole 2คูณด้วย S บวก pole 3ครับ อันนี้จะเป็นสมการที่ 1 นะครับ ต่อมาจะพิจารณาตำแหน่งของ S เท่ากับลบ pole 1ลบ pole 2แล้วก็ลบ pole 3นะครับ แล้วก็จะได้ 1 บวก GS คูณด้วย HS เท่ากับ 0 นะครับ 1 บวก K คูณด้วย S บวก 0 1 ส่วนด้วย S บวก pole 1คูณด้วย S บวก pole 2คูณด้วย S บวก pole 3เท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็เอา S บวก pole 1 S คูณด้วย S บวก pole 2คูณด้วย S บวก pole 3นะครับ ทั้งสมการคูณด้วยอันนี้ทั้งสมการนะครับ แล้วก็จะได้ S บวก pole 1คูณด้วย S บวก pole 2บวกคูณด้วย S บวก pole 3แล้วก็บวก K คูณด้วย S บวก 0 0 1 นะครับ เท่ากับ 0 นี่คือสมการที่ 2 นะครับ ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันถ่ายโอนแบบปิด CS ส่วน RS เท่ากับ GS ส่วนด้วย 1 บวก GS คูณ HS นะครับ นี่คือกฎข้อที่ 13 นะครับ เราจะเอาค่า K ตัวนี้นะครับ เข้ามาแทนในสมการนี้นะครับ แล้วก็จะได้ K คูณด้วย S บวก 0 1 ส่วนด้วย S บวก pole 1คูณด้วย S บวก pole 2ส่วนด้วย 1 บวก K คูณด้วย S บวก 0 1 ส่วนด้วย S บวก pole 1คูณด้วย S บวก pole 2แล้วคูณด้วย 1 ส่วน S บวก pole 3นะครับ แล้วก็เอา1ครับของสมการนี้เข้าไปคูณนะครับ แล้วก็จะได้สมการนี้ออกมาเป็น K คูณด้วย S บวก 0 1 คูณด้วย S บวก pole 3ส่วนด้วย S บวก pole 1คูณด้วย S บวก pole 2คูณด้วย S บวก pole 3บวก K คูณ S บวก 0 1 ครับ
การเปรียบเทียบสมการที่ 1 และสมการที่ 2 ของสไลด์ที่แล้วนะครับ เมื่อกรณีที่ k เท่ากับ 0 นะครับ แทนค่า k เท่ากับ 0 เข้าไปในสมการที่ 1 และสมการที่ 2 นะครับ จะเห็นได้ว่าตำแหน่งของ pole ของฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิดนะครับเนี่ยครับจะเท่ากับ ตำแหน่งของรากของสมการคุณลักษณะครับ แล้ว อีกกรณีเวลามาเปรียบเทียบสมการที่ 1 และสมการที่ 3 ของสไลด์ที่แล้วนะครับ เมื่อ k เท่ากับ 0 นะครับ นี่คือสมการที่ 1 นะครับ เปรียบเทียบกับสมการที่ 3 จะเห็นว่า ตำแหน่งของ pole ของฟังก์ชันถ่ายโอนแบบปิดนะครับ แบบเปิดนะครับขออภัย จะเท่ากับตำแหน่งของ pole ฟังก์ชันถ่ายโอนแบบปิดนะครับ จากสมการที่ 2 นะครับ กรณี k เท่ากับ infinity นะครับ เมื่อ k เท่ากับ infinity พบว่า s บวก pole 1คูณกับ s บวก pole 2คูณกับ s บวก pole 3ที่บวกอยู่ในสมการที่ 2 นะครับ มีค่าน้อยมาก ดังนั้นเขียนได้ใหม่เป็น k คูณกับ s บวก 0 1 มีค่าเท่ากับประมาณ 0 นะครับ สรุปได้ว่าเมื่อ k มีค่าเพิ่มขึ้น รากของสมการคุณลักษณะจะย้ายไปอยู่ตำแหน่งของ 0 ของฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิดนะครับ แล้วเมื่อเปรียบเทียบสมการที่ 3 กับสมการที่ 1 ของสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อ k เท่ากับ infinity จะได้ว่าตำแหน่งของ pole ของฟังก์ชันถ่ายโอนแบบปิดนะครับ เท่ากับตำแหน่งของฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิดนะครับ ตามสมการนี้ครับ
ต่อมานะครับเราพิจารณาสมการทั่วไปนะครับ 1 ส่วน absolute k เท่ากับ absolute gs คูณ hs นะครับ จะได้ จะพิจารณาจะได้สมการนี้นะครับ ก็คือ absolute s บวก 0 1 คูณด้วย absolute s บวก 0 2 คูณด้วย absolute s บวก 0 3 ไปเรื่อยนะครับ จนถึง absolute s บวก 0 0 n นะครับ ส่วนด้วย absolute s บวกด้วย pole 1 คูณด้วย absolute s บวกด้วย pole 2 คูณด้วย absolute s บวกด้วย pole 3 ไปเรื่อยนะครับ จนถึง absolute s บวกด้วย pole n นะครับ แล้วก็เมื่อ s เท่ากับลบ 0 1 ลบ 0 2 ลบ 0 3 นะครับ ไปเรื่อยจนถึงลบ 0 n นะครับ ตำแหน่งเท่ากับตำแหน่ง นี้ 0 ของฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิดนะครับ แล้วก็ s เท่ากับ pole 1ลบ pole 2ลบ pole 3 ไปเรื่อยจนถึงลบ pole n นะครับเท่ากับตำแหน่ง pole ของฟังก์ชันถ่ายโอนแบบปิดนะครับ จากสมการถ้า absolute gs คูณด้วย hs นะครับ จะมีค่าไปสู่ค่าอนันต์ หมายความว่า 1ส่วน absolute k นะครับถึง infinity เมื่อ s เข้าใกล้ pole ใดๆของฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิด ก็คือ g คูณ s นะครับ แล้วก็ ดังนั้น absolute k ถึง 0 เมื่อ s เข้าใกล้ pole ใดๆของฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิด g คูณ s ทางเดินของรากคือ สมการคุณลักษณะหรือ pole ของฟังก์ชันถ่ายโอนแบบปิดบนระนาบของ s เมื่อค่า factor อัตราการขยาย k แปรค่าจาก0ไปสู่ค่าอนันต์โดยรากจะเริ่มต้นออกจาก pole ของฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิด ไปสู่ ตำแหน่งของ zero ฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิดครับ
มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างข้อ 6.1 นะครับ พิจารณาสมการคุณลักษณะดังต่อไปนี้นะครับ s คูณกับ s บวก2คูณกับ s บวก3บวกด้วย k s บวก1เท่ากับ0นะครับ เมื่อ k เท่ากับ0นะครับ รากของสมการก็จะได้เป็น s เท่ากับ0 s เท่ากับลบ2แล้วก็ลบ3นะครับ แล้วก็นำมาสมการที่1นะครับมาหาเทอมที่ไม่มีสัมประสิทธิ์ k ก็จะได้เป็น1บวก gs คูณ hs เท่ากับ1บวก ks บวก1ส่วนด้วย s คูณกับ s บวก2คูณกับ s บวก3นะครับ1ก็จะตัด1ไปก็จะเป็นสมการนี้ออกมานะครับ ที่จุด k เท่ากับ0 s ก็จะเท่ากับลบ1นะครับดังกราฟนะครับกราฟที่จุด k เท่ากับ0แล้วก็ลบ1ลบ2ลบ3นะครับ ส่วนเรื่องต่อไปนะครับเป็นทางเดินของรากบนแกนจริงนะครับรากของแกนจริงจะวิ่งอยู่ทางซ้ายมือนะครับของ pole หรือ zero นะครับตำแหน่งที่เป็นเลขคี่โดยนับทางขวามือสุดจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ มาดูโจทย์ข้อ 6.3 นะครับจงหาตำแหน่งของรากของสมการคุณลักษณะนะครับ เมื่อ k เท่ากับ 0 1 10 และ 1,000 นะครับ โดยกำหนดให้ฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิด gs คูณ hs เท่ากับดังสมการนี้นะครับ ก็คือ gs คูณ hs เท่ากับ k s บวก1คูณกับ s บวก2ส่วนด้วย s คูณกับ s บวก3นะครับ ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการคำนวณนะครับ1บวก gs คูณ hs เท่ากับ0นะครับ คือสมการคุณลักษณะครับ ก็ย้ายก็นำสมการนี้ไปแทนใน gs คูณ hs นะครับ ก็จะได้อันนี้ออกมา แล้วก็คูณด้วย 1 นั่นคือ s คูณ s บวก3ส่วนด้วย s คูณ s บวก3นะครับ ก็จะได้สมการด้านล่างนี้ออกมาครับ ครับจากข้อที่แล้วนะครับ ต่อจากข้อที่แล้วนะครับ k เท่ากับ0นะครับ ก็จะได้สมการนี้ออกมานะครับ เราก็จะได้คำตอบออกมาเป็น s เท่ากับ0กับลบ3นะครับ ส่วน k เท่ากับ1นะครับ ก็จะได้เป็นสมการนี้แก้ออกมานะครับ ก็จะเท่ากับ s เท่ากับลบ 0.38 แล้วก็ลบ 0.61 นะครับ และที่ k เท่ากับ 10 นะครับ ก็จะได้เป็น k K S ของสมการนี้นะครับ แก้สมการก็จะได้ S เท่ากับลบ 0.84 แล้วก็ลบ 2.16 นะครับ แล้วก็ที่ k เท่ากับ 1,000 นะครับ S ของมันก็จะได้เป็นลบ 0.998 แล้วก็ลบ 0.002 นะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีหาทางเดินของรากนะครับ จำนวนของเส้นทางเดินของรากครับเป็น P P ก็คือ pole นะครับ ฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิดนะครับ จะไปสู่ zero นะครับ คือฟังก์ชันถ่ายโอนแบบปิดนะครับ กำหนดให้ n เนี่ยคือจำนวนเส้นของทางเดินนะครับ ส่วน pole เนี่ยจะเป็นจำนวน pole ของฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิดนะครับ ส่วน zero เนี่ยจะเป็นจำนวน zero ของฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิดเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย n เนี่ยจะเท่ากับ p z เมื่อ p เท่ากับ z นะครับ ส่วนกรณีที่ 2 ก็คือ p เมื่อ p เท่ากับมากกว่า z นะครับ ส่วนกรณีที่ 3 ก็คือ z เมื่อ p น้อยกว่า z นะครับ
มุมของเส้นแอซิมโทตนะครับ จากสูตรนี้นะครับ กำหนดให้เมื่อ k เป็นค่าคงที่ครับ แล้วก็ p เป็นจำนวน pole ของฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิดนะครับ แล้วก็ z เป็น zero จำนวน zero ของฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิดนะครับ ตัวอย่างครับ จากโจทย์นะครับ ขั้นตอนที่ 1 เมื่อ k เท่ากับ 0 พิจารณาตำแหน่ง pole ของระบบอยู่ที่ s เท่ากับลบ1แล้วก็ลบ j แล้วก็บวก j นะครับ จะเห็นว่า pole มี 3 ตำแหน่งนะครับ ขั้นตอนที่ 2 เมื่อ k เข้าใกล้ infinity นะครับ พิจารณา 0 นะครับ z เท่ากับ s เท่ากับขออภัยครับ s เท่ากับ 0 แล้วก็ infinity แล้วก็ infinity ครับ จะเห็นว่า 0 มี 1 ตำแหน่งนะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ จำนวนเส้นทางเดินของรากครับ เมื่อจำนวน pole เท่ากับ 3 0 เท่ากับ 1 นะครับ n เท่ากับ 3 เพราะ p มากกว่า z หรือว่า pole มากกว่า 0 นะครับ ขั้นตอนที่ 4 มุมของเส้น asymptote นะครับ เนี่ยครับ มุมหาได้จากสูตรนี้นะครับ แทนค่า k เท่ากับ 0 แล้วก็ k เท่ากับ 1 นะครับ จะได้มาออกมาเป็น 2 มุม คือ 90 องศาและ 270 องศาครับ
ครับ จุดตัดกันของเส้น asymptote นะครับกอไก่ครับจำนวนเส้นของ asymptote เท่ากับ pole ลบ zero นะครับ เมื่อ pole มากกว่า zero นะครับ อีกอันหนึ่งเป็น zero ลบ pole นะครับ เมื่อ pole น้อยกว่า zero นะครับขอไข่ครับตำแหน่งจุดตัดกันของ asymptote นะครับตำแหน่งของจุดที่น้ำหนักของรูปตกนะครับ จุดตัดกันจะต้องอยู่ในแนวแกนจิกนะครับ จากสูตรของมันนะครับซิกมา a นะครับเท่ากับผลรวมของ pole j ลบกับผลรวมของ zero i นะครับ ส่วนด้วย pole ลบ zero นะครับ ก็จะได้เป็นสมการนี้มานะครับ หรือว่า หรือว่า sigma A นะครับจะเท่ากับผลรวมของ pole ลบกับผลรวมของ zero เท่ากับจำนวน pole และลบกับจำนวน zero นะครับ มาอธิบายนะครับว่า sigma A นะครับจะเท่ากับตำแหน่งจุดตัดของเส้น asymptote นะครับ ส่วน pole J นะครับจะเป็นตำแหน่งของ pole ที่ J นะครับ ส่วน zero i นะครับก็คือตำแหน่งของ zero ที่ i นะครับ P ก็เท่ากับจำนวน pole ที่ถ่ายโอนแบบปิดแบบเปิดนะครับ ส่วน sigma ส่วน zero นะครับคือจำนวนของ zero ที่ถ่ายโอนแบบเปิด อันนี้ก็จะเป็นกราฟของมันนะครับ
หัวข้อต่อไป หัวข้อที่ 4 มุมจาก pole หรือมุมเข้าหา zero ของเส้นทางเดินของรากนะครับดังสมการจะเป็นดังนี้นะครับ แล้วเราสมมุติให้ S1 เป็นจุดทดสอบที่อยู่ใกล้ pole จากเกณฑ์ จะได้เซตา1บวกเซตา2บวกเซตา3เท่ากับ180นะ180 องศานะครับ ย้ายเซตา2กับบวกเซตา3เนี่ยย้ายมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นลบ ก็จะเป็นเซตา1เท่ากับ 180 องศา ลบเซตา2ลบเซตา3นะครับ แต่ว่าเซตา2เนี่ยประมาณ 90 องศาเมื่อจุด 0 1อยู่ใกล้จุด P1 มากๆนะครับ ดังนั้นจะได้เซตา1เท่ากับ 90 องศาลบเซตา3นะครับ เนื่องจาก P1 และ P2 เป็นค่า conjugate ซึ่งกันและกัน มุมจาก pole จึงมีค่า สมมาตรกันครับ ดังสมการจะเป็นดังนี้ แล้วก็ P1 และ P2 เป็นค่า conjugate ซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็หัวข้อต่อไปครับหัวข้อที่ 5 คือจุดตัดแกนจินตภาพของเส้นทางเดินของรากนะครับ สรุปขั้นตอนการหาเส้นทางเดินของราก ของ สมการคุณลักษณะครับ มีดังนี้คือ 1. เขียนฟังก์ชันถ่ายโอนแบบเปิด GS คูณ HS นะครับ 2. หาตำแหน่ง pole และ zero GH คูณ HS นะครับ 3. หาจำนวน pole และ zero ของ GH คูณ HS นะครับ เพื่อหาเส้นทางเดินรากแยกจากกัน 4. หามุมและจุดตัดกันของ asymptote นะครับ 5. หาจุดแยกจากแกนจริง 6. หามุมจาก pole และมุมเข้าหา zero บนระนาบ S นะครับ 7. หาจุดตัดแกนจินตภาพของทางเดินของรากนะครับ
สรุปนะครับจากขั้นตอนดังกล่าวข้างต้นนะครับ เป็นที่ชัดเจนว่าเราสามารถวาดเส้นทางเดินรากที่แม่นยำสำหรับระบบที่กำหนดมาได้โดยทำตามกฎง่าย ๆนะครับ โดยขั้นตอนการออกแบบเบื้องต้นนะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ตำแหน่งที่เที่ยงตรง และโพวงปิดนะครับเสมอไปบ่อยครั้งตำแหน่งประมาณของมันนะครับ ก็เพียงพอที่จะทำให้เรารู้สมรรถนะของระบบได้แล้วครับ
ส่วนนี้นะครับคุณศิริศักดิ์เราจะมาตั้งคำถามและตอบคำถามกันนะครับ
ได้ครับ
ข้อหนึ่งนะครับ ถ้าระบบมีอัตราการขยายวงรอบที่เปลี่ยนแปลงได้นะครับตำแหน่งของโพลวงปิดจะขึ้นอยู่กับค่าใดครับคุณศิริศักดิ์
ขึ้นอยู่กับค่าของอัตราขยายวงที่เลือกจะได้รู้ว่าโพลวงปิดเนี่ยเคลื่อนที่อย่างไรในระนาบ s เมื่ออัตราขยายของวงเปลี่ยนไป ต่อมาข้อ2นะครับคุณมะ มุมแยกจากของเส้นทางเดินรากจากโพลเชิงซ้อนสามารถหาได้อย่างไรครับ
อ๋อข้อนี้นะครับตอบ สามารถหาได้โดยการลบ มุมองศานะครับ180 องศา แล้วก็ ด้วยผลรวมของมุมทุกมุมของเวกเตอร์จาก pole และ zero อื่นๆนะครับ ทั้งหมดไปยัง pole เชิงซ้อนที่ต้องการหามุมแยกจาก ด้วยเครื่องหมายที่เหมาะสมครับ ข้อที่ 3 นะครับ คุณธีรศักดิ์
ครับผม
ถ้ารากจริงของสมการนี้ไม่ได้อยู่บนส่วนหนึ่งของเส้นทางเดินของรากบนแกนจริง รากนี้จะเป็นอย่างไรครับ
ร่างนี้ก็จะไม่เป็นทั้งจุดแยกหรือจุดรวมครับผม ต่อมานะครับข้อที่4นะครับ ถ้าจุดทดสอบจุดหนึ่ง ถึงเลือกและให้เคลื่อนที่ไปในบริเวณใกล้เคียงกับโพลเชิงซ้อนหรือ zero เชิงซ้อน ผลรวมของมุมที่เกิดจาก pole และ zero ตัวอื่นทุกตัวจะเป็นอย่างไรครับ
อ๋อครับคุณธีรศักดิ์ตอบนะครับ
ครับ
จะต้องยังคงเท่ากันหรือก็เหมือนกันเหมือนเดิมครับ
ครับผม
ครับผม ข้อ 5 นะครับ การหาเส้นทางเดินของรากไปบริเวณรอบๆแกน j โอเมก้านะครับ และจุดกำเนิดส่วนที่สำคัญที่สุดของเส้นทางเดินรากไม่ใช่ส่วนที่อยู่แกนจริง หรือว่าส่วนอะซิมโทตแต่ว่ามันคือส่วนใดครับ
มันก็คือส่วนที่อยู่รอบๆ JW ครับผม
อ๋อครับผม
ครับผม
เราขอจบการนำเสนอและตั้งคำถามเพียงแค่นี้ครับ